เอาคุณผู้ชมคะมาถึงเรื่องนี้ค่ะสาวคนนี้เธอบอกว่าเธอมาร้องเรียนหน่อยเพราะว่าผู้ชายคนนี้เพิ่งรู้จักกันได้ไม่นานเอาอีกแล้วรู้จักผ่านโซเชียลแล้วถูกหลอกให้ไปหาสุดท้ายถูกกักขังนะคะไม่ให้เธอกลับแถมถูกทำร้ายร่างกายด้วยมีคลิปจังหวะที่กำลังถกเถียงกันผู้หญิงนี่กรีดร้องลั่นเลยค่ะ คืออันนี้มันเป็นกล้องวงจรปิดคุณผู้ชมคะอยู่ที่บริเวณหน้าบ้านหน้าร้านค้าแถวๆนั้นแต่คือแม้ว่าจะไม่ได้บันทึกภาพไว้ได้ตอนเกิดเหตุเกิดอะไรขึ้นแต่ได้ยินเสียงชัดแล้วตัวผู้เสียหายเนี่ยหญิงสาวคนนี้เธอกร้องสุดเสียงเลยนะคะ อีกคนนึงก็คือในพีนามสมมุติค่ะ มีปัญหาการทะเลาะกันแล้วก็เหมือนเถียงกันเรื่องว่าเรื่องทุบใครจะรับผิดชอบอย่างนั้นอย่างนี้ สักพักหนึ่งเสียงเงียบไปนะคะ บันทึกภาพเอาไว้ได้ในช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบสี่นาทีของวันที่หกพฤศจิกายน นางสาวเอนามสมมุตินะคะอายุสามสิบแปดปีเธอไปแจ้งความที่สภ.บ้านเอื้อมค่ะที่อำเภอเมืองจังหวัดลำปาง เธอบอกว่าเธอถูกนายพีนามสมมุติผู้ชายคนนี้แหละเพิ่งรู้จักกันผ่านทาง Facebook หลอกบอกให้เธอไปหา พอเธอไปหาปุ๊บโอ้โหคราวนี้ไม่ให้เธอออกไปไหนเลยค่ะสามวันติดต่อที่บ้านก็ไม่ได้แล้วก็ยังถูกทำร้ายร่างกายถูกทำลายทรัพย์สินด้วย ถามว่าหนีออกมายังไงอาศัยจังหวะตอนที่ในพีผู้ชายหลับเลยหนีออกมาขอความช่วยเหลือค่ะ แล้วก็ชี้ให้ดูร่องรอยที่เกิดขึ้นที่บริเวณกระจกหน้ารถของเธอนะคะ ให้การกับตำรวจเกือบสี่ชั่วโมงเลยค่ะ รถคันนี้เนี่ยแหละค่ะที่ถูกทุบจนแตกเลยแถมยังมีรอยเท้าด้วยนะรอยเท้าของฝ่ายชายที่กระโดดถีบประตูรถของเธอค่ะ โทรศัพท์มือถือกุญแจรถโอ้โหสภาพไม่เหลือแตกเสียหายหมดเลยค่ะเธอเล่าแบบนี้ว่าย้อนกลับไปห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมา ในพีเนี่ยคุยแล้วก็ชวนบอกให้ไปเที่ยวงานวัดในอำเภอเมืองค่ะ อ้างว่าเดี๋ยวจะเอารถไปทำเครื่องเสียงนะเดี๋ยวเที่ยวเสร็จนะเดี๋ยวกลับมากลับมาอยู่ด้วยกันรุ่งขึ้นกลายเป็นว่าไม่ยอมให้เธอกลับบ้านเลยนะคะหลังจากวันที่ห้าต่อมาวันที่หก ตอนนั้นเธอบอกว่าโอ้ต้องกลับบ้านแล้วยืนยันยังไงก็ต้องกลับบ้านเดี๋ยวที่บ้านเป็นห่วง ในพีโมโหเอาท่อนเหล็กไปทุบกระจกหน้ารถเธอแถมหันมาบีบคอเธอด้วยค่ะ แล้ว เธอเนี่ยพยายามจะแอบโทรหาตำรวจเพื่อแจ้งเหตุให้ตำรวจมาช่วยพอในพีเห็นเลยเอาโทรศัพท์เธอมาปาทิ้งจนแตกแล้วขู่เธอแบบนี้ว่าถ้าเกิดว่าจะหนีนะ เดี๋ยวจะยิงทิ้งเลยนะเพราะมีปืนญาติในพีเองนะคะในพีก็ไม่ยอมให้คุยกับทางญาติญาติญาติของในพีก็ไม่มีใครกล้าช่วยค่ะเพราะบอกว่าในพีชอบอาละวาดแบบนี้หลายคนก็กลัว จนกระทั่งวันที่เจ็ดพฤศจิกายนค่ะวันต่อมา บอกแบบนี้บอกว่าบอกกับเธอว่าเดี๋ยวจะซ่อมรถให้นะเดี๋ยวขับรถไปในเมืองก่อนแต่ขู่เธอด้วยว่าถ้าเกิดว่าลงจากรถแล้วพยายามหนีเดี๋ยวจะขับรถชนเสาไฟฟ้าให้ตายกันทั้งคู่ไปเลย
อันนี้คือท่าเก็บมันมาตีตีทิปรถ นี่ห้อยตีที่อยู่นิ่ง
หลังจากนั้นก็พาไปซื้อตั๋วค่ะ ซื้อตั๋วรถเพื่อจะไปจังหวัดตาก เธอเนี่ยกลัวมากเลยนะคะ ร้องขอชีวิต สุดท้ายเธอบอกว่าเธอแกล้งหลับ หลับไปจนถึงห้าทุ่มกว่า อาศัยช่วงที่ในพีเนี่ยหลับแล้วเธอก็เลยขับรถหนีออกมา เงินติดตัวแทบไม่มีมีอยู่แค่สี่สิบบาทเท่านั้น แล้วไปเติมน้ำมันได้นิดหน่อยนะคะ ไปจอดรถที่บ้านเพื่อน ยืมรถมอเตอร์ไซค์ของบ้านเพื่อนนั่นแหละ แล้วก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์คันนั้นไปหาแม่ บอกให้แม่แจ้งตำรวจค่ะ
มันหนีได้ มันหนีไม่ได้
ทำไมเขาเขาขู่เราเลยว่าไงบ้าง
เขาขู่ด้วย มีปืนด้วย ยึดกุญแจรถด้วย คิดจะเดินหนีกลับมาบ้าน แต่ก็ หนีไม่ได้ กลัว กลัวทุกครั้ง คือร้องขอชีวิตคือ ร้องขอชีวิตขอทุกอย่างอะขอกลับบ้านนะมันว่ามันไม่ มันไม่ให้ไปอะถ้าหนูไปมัน ถ้าเราไปก็คือมันจะชนอย่างเดียว มันขับอยู่ มันจะชนอย่างเดียวแล้วก็กลัวตาย ร้องไห้ทุกวันนั่นแหละ
นางสาวเอคนนี้เธอบอกเลยนะ เธอบอกว่าเธอผวา เธอร้องไห้ทุกวันด้วย เป็นอุทาหรณ์ให้สำหรับผู้หญิงเหมือนกันนะคะ เรื่องนี้ ช่วงบ่ายผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปดูที่บ้านในพีกันหน่อยค่ะ ไปที่ในตำบลบ้านเอื้อมเนี่ยแหละค่ะ ไปดูเรื่องที่เกิดขึ้นถามชาวบ้านแถวนั้นว่าเป็นยังไง ปรากฏว่าอ้าวเราก็ไม่ได้เจอในพีหรอกนะ เพราะเขาไม่อยู่บ้าน ชาวบ้านแถวนั้นบอกแบบนี้ ในพีคนนี้มาพาผู้หญิงมาที่บ้านนะไม่ซ้ำหน้ากันเลย แต่บางคนนะเขาไหวตัวทันนะไม่กี่วันมานี้เอาจริงๆก่อนหน้านี้มีผู้หญิงคนนึงนะขับรถเก๋งสีขาวมาหา
เขาผู้หญิงมาบ่อยไหม
แต่เหมือนกับว่าพอเธอมาเสร็จเห็นสภาพบ้านไหวตัวทันก็เลยหนีไปก่อน
แล้วคนอื่นๆนะ
จนกระทั่งนางสาวเอคนนี้แหละค่ะที่บาดเจ็บเนี่ยขับรถเก๋งสีดำมามามาตอนกลางคืน แล้วก็เลยมากลายเป็นว่ามีเรื่องมีราวการถูกทุบรถและนางสาวเอเนี่ยก็ถูกทำร้ายไม่ให้เอเนี่ยไปสุงสิงกับใครด้วย ที่ผ่านมาเข้าใจว่าที่มีสาวๆมาติดพันในพีอาจจะเป็นเพราะว่าเป็นลักษณะคนหน้าตาดีคารมดี แต่ว่ามีปัญหาเรื่องของอารมณ์ร้อนค่ะ
แล้วคือที่ลุงเห็นเนี่ยผู้หญิงมากี่คนละ เยอะไหมอ่ะ
อ่า
เกินสิบไหม
คนมัน ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วครับ มันมาใจว่าคนนี้คนเดียว ไปอยู่ชนก็อยู่บ่ได้ ไปเนี่ยเพิ่นต้องอ้างว่า จะมาขายที่ดินเอาไปขอเท่าแก่ไปขอยาลีสปะสเปด
ล่าสุดคุณผู้ชมคะตำรวจเนี่ยก็ไปที่บ้านในพีด้วย แต่ก็เหมือนที่ผู้สื่อข่าวของเราไปเลยไม่เจอตัว แต่ว่าเดี๋ยวจะต้องมีการออกหมายเรียกนะคะ ให้ตัวในพีคนเนี้ยมาให้ปากคำกันหน่อยสอบสวนข้อเท็จจริงว่าตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแล้วไปทำร้ายเขาจริงทุบรถเขาจริงหรือเปล่านะคะ
ท่านผู้ชมครับ